เรื่องคนที่นอนตาย พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสถามภิกษุนั้นว่า ดูก่อนภิกษุ จริงหรือที่ว่าเธอเป็นผู้ว่ายาก เมื่อภิกษุนั้นกราบทูลว่า จริงพระเจ้าค่ะ ก็ตรัสว่า ดูก่อนภิกษุ มิใช่แต่ในบัดนี้เท่านั้นที่เธอเป็นคนว่ายาก แม้ในกาลก่อน เธอก็เป็นคนว่ายากเหมือนกัน เพราะความที่เป็นคนว่ายากนั่นแหละ จึงไม่กระทำตามถ้อยคำของบัณฑิตทั้งหลาย แล้วถูกงูกัดตาย จากนั้นจึงได้นำเรื่องมาสาธกว่า ในอดีตกาล ครั้งพระเจ้าพรหมทัตเสวยราชสมบัติณกรุงพาราณสี พระโพธิสัตว์เกิดในตระกูลที่มีสมบัติมากในแคว้นกาสี ครั้นถึงความเป็นผู้รู้เดียงสาแล้ว ก็เล็งเห็นโทษในกามคุณ และอานิสงส์ในการออกบวช จึงละกามทั้งหลาย แล้วเข้าป่าหิมพานต์ บวชเป็นฤาษี บำเพ็ญกสิณบริกรรม ทำอภิญญาห้าและสมาบัติแปดให้เกิดแล้ว ยับยั้งอยู่ด้วยความสุขอันเกิดแต่ฌาน ในกาลต่อมา มีบริวารมาก ห้าร้อยแวดล้อม ครั้งนั้นมีลูกอสรพิษตัวหนึ่ง เที่ยวเลื้อยไปตามธรรมดาของตน จนถึงอาสมบทของดาบสรูปหนึ่ง ดาบสเห็นแล้วเกิดความรักมันเหมือนบุตร จึงจับมันเลี้ยงไว้ ให้นอนในกระบอกไม้ไผ่ป้องหนึ่ง เพราะเหตุที่มันนอนในกระบอกไม้ไผ่ ดาบสทั้งหลายจึงให้ชื่อมันว่าเวฬุกะ และเพราะเหตุที่ดาบสนั้นเลี้ยงดูมันด้วยความรักเหมือนมันเป็นบุตร ดาบสทั้งหลายจึงให้ชื่อว่าเวฬุกะบิดา ครั้งนั้นพระโพธิสัตว์ได้ยินข่าวว่าดาบสคนหนึ่งเลี้ยงอสรพิษ จึงเรียกมาถามว่า ข่าวว่าคุณเลี้ยงอสรพิษจริงหรือ เมื่อดาบสนั้นตอบว่าจริง ก็กล่าวเตือนว่า ขึ้นชื่อว่าอสรพิษวางใจไม่ได้เลย คุณอย่าเลี้ยงมันนะ ดาบสตอบว่า ข้าแต่อาจารย์ มันเหมือนลูกของผม ผมไม่อาจพรากมันได้ พระโพธิสัตว์เตือนซ้ำว่า ถ้าเช่นนั้น ท่านจะต้องถึงตาย เพราะใกล้ชิดมันแน่นอน ดาบสนั้นไม่เชื่อถือถ้อยคำของพระโพธิสัตว์ และไม่อาจปล่อยอสรพิษ ต่อจากนั้นล่วงมาสองสามวันเท่านั้น ดาบสทั้งหมดพากันไปหาผลไม้ ครั้นถึงที่แล้วก็เห็นว่าผลไม้หาได้ง่าย เลยพักอยู่ในที่นั้นเองสองสามวัน แม้นดาบสเวฬุกะบิดา เมื่อไปกับหมู่ดาบสนั้น ก็ให้อสรพิษนอนในป้องไม้ ปิดไว้แล้วจึงไป ล่วงไปสองสามวัน จึงกลับมาพร้อมกับหมู่ดาบส คิดว่าเราจะให้อาหารแก่เวฬุกะ เปิดกระบอกไม้ไผ่ แล้วพูดว่า มาเถิดลูก เจ้าหิวละสิ พลางสอดมือเข้าไป อสรพิษโกรธ เพราะอดอาหารมาตั้งสองสามวัน จึงฉกมือที่สอดเข้าไป ทำให้ดาบสถึงสิ้นชีวิตอยู่ตรงนั้นเอง แล้วก็เลยเข้าป่าไป ดาบสทั้งหลายเห็นดังนั้น ก็บอกแก่พระโพธิสัตว์ พระโพธิสัตว์สั่งให้ทำสรีระกิจของดาบสผู้เสียชีวิต แล้วนั่งท่ามกลางหมู่ฤาษี กล่าวคาถานี้สอนหมู่ฤาษี ความว่า บุคคลใดเมื่อท่านผู้หวังดีมีความเอ็นดู จะเกื้อกูลกล่าวสอนอยู่ มิได้กระทำตามที่สั่งสอน บุคคลผู้นั้นย่อมถูกพิบัติกำจัดเสีย นอนอยู่เหมือนบิดาของงูเวฬุกะ นอนตายอยู่ฉะนั้น ดังนี้ ความว่าก็บุคคลใดไม่เชื่อคำสอนของฤาษีทั้งหลาย บุคคลนั้นย่อมถึงความพินาศใหญ่หลวง ถูกพิบัติกำจัดนอนตาย เหมือนดาบสผู้นี้ ถูกกำจัดให้ถึงความเปื่อยเน่า นอนตายคาปากอสรพิษนั้น พระโพธิสัตว์กล่าวสอนหมู่ฤาษีอย่างนี้แล้ว อบรมพรหมวิหารสี่ให้เจริญแล้ว เมื่อสิ้นอายุก็ไปอุบัติในพรหมโลก ข้อคิดและคำอธิบาย หนึ่ง การรับฟังเสียงเตือนแสดงว่าเป็นผู้ถ่อมตนว่ายังรู้น้อย รู้ไม่หมดอยากทำให้ดีขึ้น ต้องการแนวทางที่ดีกว่า ยิ่งคิดว่าตนยังรู้น้อยเท่าใด ก็มีโอกาสรู้ได้มากขึ้นเท่านั้น สอง ความดื้อรั้นก็คือความเป็นผู้ว่ายาก ไม่เชื่อถือถ้อยคำของบุคคลที่เตือน เราไม่สามารถจะเห็นกิเลสของตนเองได้หมด เมื่อคนอื่นเห็นก็ย่อมเตือน เหมือนคนชี้ขุมทรัพย์ให้ แม้นการเตือนจะเป็นถ้อยคำรุนแรงไม่น่าพอใจ แต่ก็เพื่อความเจริญของคนนั้น จึงควรเป็นผู้ว่าง่าย คือไม่ดื้อรั้น สาม อสมบท หมายถึงที่อยู่ของนักพจน์